ครับก็ ที่รู้จักพี่พลมานะครับก็มีพี่ที่สนิทกันที่เขาแนะนำให้รู้จัก forex เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็แนะนำให้เรามาติดตามเพจของพี่พลนะครับทั้งในเพจที่เป็นของ Facebook แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับ ก็แกก็แนะนำให้เราเข้ามาลองศึกษาเพราะของพี่พลจะมีสอนพวกเทคนิคดีๆไว้หลายๆอย่างนะครับก็ให้มาเริ่มศึกษาจากตัวนี้ นะครับแล้วก็พอหลังจากที่พอเริ่มศึกษาเสร็จปั๊บเนี่ยก็ ไปติดตามเพจก็จะไปเห็นว่าพี่พลก็จะมีโพสต์ในเรื่องของการออกไม้อะไรพวกนี้ครับก็เราก็พยายามเข้าไปดูเข้าไปแกะอยู่บ้างครับ ก็แรกๆก็ยังยังยังไม่ยังแกะไม่ออกครับพี่คือยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้พี่พลตัดสินใจเข้าแล้วทำไมตรงนี้ถึงเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ สิ่งแรกนะครับที่ที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบสไตล์การเทรดของพี่พลเพราะว่าพี่พลเนี่ยจะเป็นสไตล์การเทรดสั้นแล้วตัวผมเองเนี่ยผมรู้ตัวเองเลยว่าผมไม่สามารถที่จะถือไม้ได้ยาวนะครับอันนี้คือคือข้อแรกครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่เข้าไปติดตามในใน channel YouTube ของพี่พลเนี่ยเหมือนกับเวลาพี่พลสอนอะไรเนี่ยพี่พลจะไม่ได้มีการกักหรือมีการห่วงวิชาอะไรพวกนี้ครับก็เลยคิดว่าอ่าเราก็ น่าจะลองดูกับกับพี่พลน่าจะดีกว่าประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะมาเรียนนะครับเนื่องจากว่าผมก็เป็นมือใหม่ก็มองว่าตัวเองเนี่ยก็เทรดสเปะสปะไปเรื่อยพี่คือยังไม่ได้มีหน้าเทรดเป็นของตัวเองแล้วก็อ่าคือประมาณว่าขึ้นอยู่กับอารมณ์กับมโนของตัวเองเลยในตอนที่เราจะออกไม้จะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ผลของมันเนี่ยก็ประมาณว่า มันอาจจะมีบวกบ้างแบบฟลุกๆแค่ได้ดีใจสัก สามสี่ ชั่วโมงพอปิดวันก็ติดลบเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ ครับมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาครับ ผลของการฝึกนะครับพี่พอเหมือนก็พอตอนที่เราเราเราเริ่มเข้าไปเรียนเนี่ยตอนแรกเราก็ยังไม่มีหน้าเทรดเป็นของตัวเองแต่พอช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราเริ่มที่จะมีหน้าเทรดเป็นของตัวเองละเราก็เริ่มมั่นใจว่าหน้าเทรดของเราเนี่ยมันก็พอจะใช้งานได้ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเราจะฝึกให้เราคล่องแค่ไหนมั่นใจแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดได้เทียบกับของที่อื่นเนี่ยของผมคือเพิ่งเริ่มเรียนกับพี่พลเป็นคอร์สแรกยังไม่เคยเรียนที่อื่นมานะครับเลยไม่มั่นใจว่าข้อแตกต่างมันเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสมานะครับจากเพื่อนที่เขาไปเรียนมาจาก ที่อื่นหรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมีการสอนพวก เทคนิคต่างๆ ให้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 ทางนักเรียนนะครับแต่ว่าปัญหาที่ตามมาเนี่ยคือนักเรียนเข้าใจกับเทคนิคแต่ว่าพอตอนเอาไปใช้จริงเนี่ยมันไม่เป็น นะครับแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้มาลองมามาไม่ใช่มาลองได้มาเรียนกับพี่พลแล้วเนี่ยเราก็ทำเราก็มีเป็นเหมือนแบบหน้าเทรดของตัวเราเองมีท่าไม้ตายเพื่อ เวลาที่เราไปเจอกราฟจริงเราจะสามารถใช้งานมันได้อะไรมันเนี่ยครับ แล้วก็ก็ได้มีการพิสูจน์โดยการทำการบ้านนะครับแล้วก็มองว่าเออมันก็ ค่อนข้างจะโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถามว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยมันมันเหมือนต่างกันเยอะมากเลยพี่เพราะว่าเหมือนก่อนเราเรียนเนี่ยเราเหมือนกับ ประมาณว่าติดทุกตรงเลยครับมันไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้แบบเฮ้ยเราสามารถที่จะ มีมีบวกจากมันได้ประมาณเนี้ยครับ ขึ้นอยู่ว่าเหมือนวันไหนเราดวงดีมากกว่าเหมือนการพนันดีกว่าครับในส่วนที่ก่อนจะเรียนนะครับแต่พอหลังจากเรียนเนี่ยก็เฮ้ยมันมันมันก็มี step ในการบวกของมันเป็น step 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 ไปแล้วก็มันก็อาจจะมีลบบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วผลรวมเนี่ยมันจะทำให้เราบวกได้ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ที่เรียนจบอันนี้ครับ ก็สำหรับผมผมผมมองว่า step ที่พี่พลวางไว้ให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยทั้งในเรื่องของการเริ่มทำการบ้านจาก step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามไปเรื่อยๆนะครับก็ ผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าเหมือนกับฝึกให้เราเรียนรู้ไปเป็นลำดับขั้นนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ไขเนี่ยก็จะมีการตรวจการบ้านนะครับซึ่งเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้จาก การบ้านที่เรามีการผิดพลาดหรือรวมกับของการบ้านของเพื่อนๆนะครับที่มีความผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้ได้จากมันต่อมานะครับอะไรประมาณนี้ครับ ผมคิดว่า ความรู้ที่ที่เราเรียนมาเนี่ย ผมคิดว่ามันเพียงพอในกับการหารายได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าความขยันแล้วก็ความตั้งใจในการฝึกของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มีการฝึกการอะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะกล้าที่จะออกไม้หรือว่า ใช้อารมณ์ในการออกไม้แล้วก็มันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้อะไรพวกนี้ครับ สำหรับผมนะครับตอนที่เรียนวิดีโออย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะ ใช้เวลาในการทำความเข้าใจสักนิดนึง นะครับก็ เหมือนกับว่าตอนที่เราเรียนจากวิดีโอเนี่ยพอเราติดข้อสงสัยหรือติดคำถามไหนที่เราไม่เคลียร์ไม่เข้าใจเนี่ยมันก็ไม่มีคนให้ถาม นะครับแต่ว่าพอตอนที่เราไปเรียนเป็น Group Coaching เนี่ยก็ ติดตรงไหนก็ถามพี่พลได้ตลอดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เรียนเนี่ยถามว่ามีรู้สึกแบบกังวลบ้างไหมก็มีบ้างครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เอ้ยการบ้านที่เราทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันจะแย่กว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพอหลังจากที่ ได้เรียนครั้งแรกเนี่ยครั้งหลังก็ไม่เครียดแล้วพี่เพราะมองว่าคือทุกคนเนี่ยมาจากพื้นฐานแต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนผมเนี่ยใหม่ผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมากมายพี่บางคนก็อาจจะมีพื้นฐานโน้นพื้นฐานนี้ก็เอามาเปิดกันแล้วก็พอเป็นสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ยทุกๆคนก็จะค่อยๆที่จะพัฒนาไปไล่ๆไล่ๆไล่กันไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เกาะกลุ่มกันไปได้คือยังไม่ได้มีอะไรที่กดดันกันมากประมาณนี้ครับ ก็เอาเอาของผมก่อนแล้วกันนะครับพี่ของผมเนี่ยแรกๆก่อนที่จะมาเรียนเนี่ย ในความคิดนี่คือ stop สั้นนี่ไม่มีจริง <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าแบบเหมือนพอเราพอเราลองฝึกไปตามที่พี่พลแนะนำแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเราก็มองเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีจริงนี่หว่ามันไม่ใช่เป็นเป็นแค่เรื่องมโนเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนกับว่าในในหน้าเทรดพี่พลเนี่ยจะพยายามฝึกให้เราหาจังหวะนะครับแล้วก็จังหวะที่จะเข้าเทรดที่ที่มันค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ stop loss เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเผื่อมากเกินไปแต่ก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยประมาณนี้ครับแล้วก็ในเรื่องของเอ่อเข้าแล้วพุ่งเนี่ยผมก็มองว่า มันมันก็ค่อนข้างที่จะจริงเพราะว่าในบางครั้งที่เราเข้าไม้ไปไม่ถึงห้านาทีมันก็สามารถที่จะปิดไม้ได้ตาม target เราละประมาณนี้ครับ อืมก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับการบ้านแรกนะครับพี่ผมผมแค่ลองดูกับการบ้านแรกว่าเฮ้ย ในสัปดาห์แรกเนี่ยที่เราทำการบ้านไปเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เทียบกับปัจจุบันเนี่ย เราก็มองว่าเราก็น่าเราก็มีการพัฒนาที่ที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะพอกลับไปดูการบ้านแรกแล้วเนี่ยยังนั่งงงเลยเฮ้ยไม้นี้เข้าไปได้ไงวะหรือแบบเฮ้ยไม้นี้มันได้ตังค์มาฟลุกนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยครับคือมันมันมาจากสิ่งที่ที่เรา ที่เราคิดณตอนนั้นกับสิ่งที่เราคิดณตอนนี้หลังจากที่เราแบบเฮ้ยมี step มีอะไรพวกนี้แล้วมันก็ค่อนข้างจะต่างกันอยู่พอสมควรครับ อย่างแรกเลยกันนะครับพี่ตอนที่ตอนที่ผมเริ่มสมัครเรียนคอร์สกับพี่พลเนี่ย สิ่งที่ประทับใจแรกเลยกับพี่พลเนี่ยก็คือพี่พลโทรมาเองเลยแล้วก็โทรมาคุยว่าเฮ้ยอ่าเป็นยังไงบ้างเรา ประสบการณ์มานานหรือยังอะไรประมาณนี้ครับพื้นฐานของแต่ละคนนะครับไอ้นี่ก็คือเหมือนแบบ first impression คือความประทับใจแรกนะครับที่ที่ที่รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกดีกับกับกับที่จะเรียนพี่พลอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็พอหลังจากได้เริ่มเรียนแล้วนะครับก็รู้สึกว่า พี่พลจะมี step ในการสอน นักเรียนนะครับว่ามันควรจะเริ่มฝึกตั้งแต่จุดไหนก่อนแล้วก็ค่อยๆที่จะขยับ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 คือจะไม่ได้พยายามอัดตุ้ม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 ทีเดียวเพื่อที่ว่า จะให้เราเป็นเร็วแต่ในสุดท้ายเราก็ไม่เป็นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคเนี่ยคือรู้สึกว่าตอนที่พี่พลสอนก็ไม่ได้ว่ามีการกักมีการหวงความรู้มีการอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมี ข้อแนะนำดีๆให้กับนักเรียนด้วยนะครับเหมือนกับ ในคลาสที่ผมเรียนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่ต่างๆกันนะครับอย่างบางเหมือนผมเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเวลาเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีงานแต่ว่าในสำหรับบางคนที่แบบเขาอยู่ต่างประเทศที่มีปัญหาเรื่องเวลาหรือว่าบางคนที่แบบเขามีงานเนี่ยต้องเดินทางไป ทางไกลบ่อยๆอะไรเงี้ยพี่พลก็จะมีข้อแนะนำให้กับปัญหาแต่ละคนที่ต่างๆกันไปนะครับแล้วก็ยังมีการแนะนำพวกของการใช้พวกอุปกรณ์ช่วยอย่าง Trade Assistant อะไรพวกนี้นะครับซึ่งพอหลังจากที่ไปลองใช้ดูแล้วเนี่ย ชีวิตการเทรดง่ายขึ้นเยอะเลยครับพี่ <laughs> คือเราสามารถที่จะออกไม้ได้เร็วขึ้นปิดไม้ได้เร็วขึ้นหรือแม้แต่พวกการแบ่งปิดการอะไรพวกนี้ครับ ก็อ่าสำหรับผมนะครับผมมองว่าถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเรียนกับพี่พลอยู่แล้วนะครับแล้วก็กังวลว่าแบบจะเจอปัญหาเรื่องของการไม่เข้าใจหรือตามเพื่อนไม่ทันหรืออะไรเงี้ยผมผมอยากจะบอกว่าให้ให้มาลองเรียนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะลดระยะเวลาในการเรียนรู้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เหมือนเหมือนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าแค่แค่เรามีหน้าเทรดได้ภายในระยะเวลาหกสัปดาห์เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเร็วมากครับพี่ คือผมมองว่าถ้าเกิดได้ผมศึกษาเองเนี่ยหกเดือนยังไม่รู้จะมีหรือเปล่า ครับไอ้ไอ้นี่คือคือสิ่งที่มองว่าเอ่อมันมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยหลังจากที่เราได้เข้ามาเรียนประมาณนี้ครับมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวสำหรับสำหรับนักเรียนนะครับเพราะว่า เอ่อผมไม่มั่นผมก็ไม่มั่นใจว่าคนที่เขาก๊อปปี้พี่พลไปเนี่ยเขาจะเข้าใจในวิชาพี่พล จริงหรือเปล่าหรือว่าเขาเขาแค่เข้าใจในในสิ่งที่แบบมันไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดอะไรมาเนี่ยครับแล้วก็พอเวลาเขามีการไปสอนเนี่ยเขาก็จะสอนในสิ่งที่ที่เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรมาเนี่ยครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันมันเป็นอย่างเงี้ยคนที่ ที่จะต้องรับกรรมเนี่ยก็เหมือนเป็นนักเรียนนะครับเพราะว่าจะก็จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ เอ่อมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องหรือมันอาจจะผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรียนรู้เสร็จปั๊บเราก็จะจำแต่แต่ของพวกนี้เนี่ยไป ครับแล้วก็เอ่อ ผมมองว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันน่ากลัว ก็เหมือนกับว่าเราเราไปเหมือนเหมือนตอนที่ผมเริ่มศึกษาแรกๆเนี่ยก็ ศึกษาใหญ่เลยใน YouTube YouTube ในอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยเราเข้าใจแล้วแต่สุดท้ายเสร็จปั๊บ สิ่งที่เราเข้าใจมันไม่ถูกมันผิดแล้วพอเอาไปใช้จริงมันก็มีแต่จะพาเราลงนรกลงเหวอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยคือคือผมคิดว่ามันมันน่าน่าเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ